ไปดูแมคโครตะตุงที่หนึ่งครับ ตรงนี้ ของทีมงาน รอบ เสียสา แต่ไม่รู้ว่าใครขับ เอ้า ผู้สาวด้วย แกล้งผู้สาวผลักผู้สาวตกสระซะเนาะดูเด้อ แกล้งผู้สาวตกสระเลย สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วเจอสาวสวยอีกแล้ว คนติดตามกี่คนแล้วเนี่ย
2,500
อ๋อเพิ่งทำได้กี่เดือนแล้ว
ทำ4-5 เดือนแล้วค่ะ
4-5 เดือนช่องไหนนี่
ดัมแมนเรซซิ่งจ้ะ
ดัมแมนเรซซิ่งโอ้โห
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ นี่เรามาดูทีมงาน พี่ตุงครับโอ้ SK 120ครับคันนี้ ดินก็จะออกตัวนี้เป็นดินดานแล้วตรงเนี้ย ลูกรังได้นิดเดียวเอง ฝั่งนี้มีแต่ลูกรัง ชั้น เป็นดินหน้าดินแล้วก็ลูกรัง ลูกรังแล้วก็ ดินดานครับดินดาน อันนี้ก็ดินดานแล้ว เจาะยากเหมือนกันนะ มีคันเล็กครับ เมื่อกี้ผมไปลองขับ130มาเมื่อกี้ไวมากเลย วันนี้ รถ ขโมยนี่ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ยิงไม่ได้หรอก <laughs> คูดิ ยิงไอ้ เจอกันไม่ได้ครับคันนี้โดนตลอดเลย โอ้ ไรอ่ะ ไปนู่นเลย ดูมือเปิดจับประตู คันนี้รถใครเนี่ยคันนี้ เสียตั้ม ต้องเอาท่อพักออก โอ้ ดัมแมนครับดัมแมนเรซซิ่ง ดัมแมนเรซซิ่งไม่ใช่รถเสียตั้ม เป็นรถของน้องหรือเปล่า อันนี้ใช่รถน้องไหม ใช่เหรอ อ๋อนี่นะ เจ้าของรถก็คือคนนี้นี่เอง อ๋อ ใส่กรอบ นี่เปิดไฟด้วย เปิดทำไมไฟเปิดทำไม ใส่ไม้ได้แล้วนี่ตัวเนี้ย โอ้ไฟนี่สวยดี เนี่ยไฟนี่สวยดี สีขาวก็ให้ใส่ลงมาข้างล่าง ไปใส่ทำไมส่องขึ้นบน โอ้ มันเป็นไฟที่ว่า มันจะมีไฟสีเขียว ไฟสีเขียวแล้วก็จะเป็นไฟหรี่ส่อง พอนี้มันส่องขึ้นข้างบนนะใส่กลับ เห็นไหม สวยครับสวย ต้องใส่อีก5 หลอดพอดีเลย ให้มันเต็มเลยใส่ให้มันเต็ม มันจะสวย นี่ต้องใส่ตรงนี้ด้วย ข้างล่าง ต้องใส่หลอดนีออนเหมือนในแต้มมันจะสวย แต่คันนี้ไม่ได้แต่งอะไรมากมายครับ เดิมๆเดิมๆครับ ดัมแมนเรซซิ่งช่อง YouTube นะครับของน้องใหม่ แถวแถวบ้านกรวดนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกัน คันนี้เป็น ใส่ยางเรเดียน แต่ไม่รู้ว่าใช้ดีหรือเปล่าน่าจะดีมั้ย ใส่ยางเรเดียนเลย คันนี้ที่พี่มิมแกพาไปออก เป็นเครื่อง JO8 หรือเปล่าตัวนี้เสียงเหมือน เงียบๆ ถ้าเป็นผมผมเอาหมวกออกดีกว่าครับ มันก็แล้วแต่สไตล์ครับแล้วแต่สไตล์ แล้วแต่สไตล์ ฟุตโซมาแล้วครับฟุตโซรอบช้าครับ แล้วก็มีฝั่งนู้น แล้วก็มีฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นทีมงานบุญรอดครับ บุญรอดดัมกรีน ดัมทีม TA ยางเรเดียนอย่างเงี้ยต้องเติมประมาณสัก140 อู้ บังฝุ่นขาด นี่มาเจอฟุตโซ่ครับ คันนี้ ลายเหมือนน้องมะนะเอ้ยม้าขาวครับ อู่ช่างยาวครับนี่ ขุดเร็วเหมือนกันนะไอตัวเล็กนี่ ก็ไปวัดไปวาได้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดินทราย สมลูกรัง ลูกรังก็มี เมื่อกี้เอาหน้าดินไปเกือบหมดแล้วครับ ดาบชัย C6 จอหอ พูดเก่งมากเลยดูวะมุมมัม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 เดี๋ยวผมซูมให้ดูกันแป๊บนึง นี่ครับดู น้องใหม่น้องใหม่ไอ้นี่ไอ้นี่ว้าวอีหยังวะอ้อย นับแล้วนับแล้วนับมือแล้ว นับมือแล้ว วงกว้างครับ เคยดูตอนขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงฟุตโซ่กันนี้ 6M 60 หรือเปล่าคันนี้ ไม่แน่ใจนะครับ เป็นเครื่องธรรมดา ปลายสาม ปลายสามนี้ต้องขึ้นมาข้างบนแล้วยิงลงล่างครับเสียงมันจะเพราะดี นี่มันยิงขึ้นบนแล้วก็ต้องเจาะบังฝุ่น แล้วแต่คนชอบครับ สไตล์ใหม่ สไตล์ใครสไตล์คนนั้นนะครับ ไม่มีแต่ครับ ดูอะ ขึ้นแบบโอ้โหแน่ แน่ รอบช้าครับรอบช้า ขึ้นแบบสบายๆเลย ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง ปล่อยแค่คาดดูอะ ก็ขึ้นแบบสบายๆเลย เหยียบน้อยคันเร่งอะ มันจะขึ้นได้ไหม เอ้า ดูไม่ต้องเหยียบกันได้ไง ไปน้ำเนิบครับ โอ้ สบายสบายเลยรถนี้ นี่น่าจะเป็นรถพี่มิม มิมล้อเหล็กซิ่ง ใส่กระทะเลนตั้งแต่เมื่อไหร่จ๊ะ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตาม ช่องเอี๋ยวลั่นทุ่งด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงก็รอ ชมคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ